เม็ดเจียนะคะ ส่วนมากก็จะใช้มาตกแต่งไอศครีม แต่จะใช้มาตกแต่งเนี่ยต้องทำให้มันแตกนะคะ เอาไปคั่วแล้วก็ทำให้มันแตกบุบๆ เพราะว่าถ้าเผื่อเขาไม่แตกเนี่ยเขากินเข้าไปยังไงเขาออกมาอย่างนั้นนะคะ คุณค่าของมันหรือน้ำมันดีของมันอยู่ในเม็ดค่ะ นี่ เม็ดแฟกก็เหมือนกันค่ะ ค่อนข้างจะ เอาไปตำยังละเอียดยากค่ะเขาหนีค่ะ <laughs> กระเด้งต้องคอยจับกัน แต่ถ้าเผื่อเราไม่ตำมาเปลือกเขาแข็งเนี่ยค่ะ เปลือกเขาแข็ง คุณค่าใน น้ำมันหรือสารอาหารในนั้นก็จะไม่ออกนะคะ เราก็ต้องไปตำวันนี้ป้าน้องจะมาทำเป็นขนมหวานค่ะ เดี๋ยวดูวิธีทำนะคะเลยนะคะ ตำหยาบๆแล้วก็ใส่น้ำไปนิดนึงค่ะ ไม่ต้องเยอะค่ะ แล้วคั้นเอาแต่น้ำ ไอ อัญชันนี่ตำเราไม่ต้องใส่น้ำเลยนะคะ บีบเขาก็จะจะออกมาเป็นสีธรรมชาติค่ะ ก็บีบมัน เอ่อส้มจี๊ดไปนิดนึงเขาจะเปลี่ยนเป็นม่วงแดงนะคะ เนี่ยค่ะเขาจะเปลี่ยนเป็นม่วงแดง ไขมันดีค่ะ จะมีอยู่ในอะโวคาโด นะคะ ช่วงนี้ ป้าน้องกิน ก็ว่ากินแล้วนะคะ แต่แค่ยี่สิบห้ามันต่ำไปค่ะ ตอนนี้เขาก็บอกว่ามีมีมากที่สุดคือเม็ดเจียเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาบอกเม็ดเจีย เขาบอกจะมีไขมันดี แต่ว่าต้องทำให้มันแตกนะคะ เม็ดเจีย แล้วก็ เม็ดแฟกเนี่ยค่ะ เม็ดแฟกเนี่ยค่ะ ต้องทำให้มันแตกนะคะ เอ่อ ฝัดฝัดเอาผงออกนะคะ อย่าไปล้างน้ำ พอล้างแล้วเขาจะเป็นเมือกคล้ายๆแมงลักค่ะ ติดกัน นะคะ แฟกนี่เหมือนกัน แต่ต้องแยกกันตำนะคะ เพราะแฟกนี่ละเอียดยากมาก ส่วนงานงาดำงาขาวเนี่ยคั่ว อันนี้ล้างน้ำได้ค่ะ อันนี้ล้างไม่ได้นะคะ อันนี้ล้างน้ำได้ แล้วก็ไปคั่ว อันนี้ก็คั่ว แล้วต้องตำให้แตกนะคะ ไม่งั้นคุณค่าที่อยู่ในนั้นนะคะ เขาจะ จะไม่ออกมาค่ะ เนี่ยถ้าเผื่อเรากินพวกไขมันดีนะคะ มีอะโวคาโด เนื้อปลา มีโอเมก้าสาม เม็ดเจีย ไข่ไก่ น้ำมันมะกอก ถั่ว ซีดนะคะ พวกนี้มันจะมีไขมันดี ช่วยลดคอเลสเตอรอล เสริมความแข็งแรงของหัวใจ นะคะ อันนี้เม็ดเจียช่วยลดการจับของก้อนเม็ดเลือดทำให้เลือดไม่ข้น ช่วยลดการเกิดลิ่มเลือดทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้มากขึ้นค่ะ เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยมีไขมันดีไม่น้อยกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัม ผู้ชายไม่น้อยกว่า สี่สิบ มิลลิกรัมเดซิลิตร ป้าน้องมี ยี่สิบห้า ค่ะ เลยต้องเร่งกินพวกนี้ค่ะ มันน้อยไป เพราะว่าไขมันดีน้อยเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะตามมาด้วยโรคต่างๆ เช่น เส้นเลือดอุดตัน อะไรพวกนี้ค่ะ เส้นเลือดอุดตัน การไหลเวียนของเลือดก็ไม่ดีนะคะ แล้วมันก็จะตามมาด้วยโรคหัวใจ โรคเบาหวานอะไรตามมา ฉะนั้นก็ต้องรักษาระดับของไขมันดีนะคะ ไขมันดีหรือเขาเรียกว่า เอช ดี ดี เอ็น ค่ะ เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็มาร่อนๆให้ฝุ่นออก แล้วก็เอาไปคั่วไฟอ่อนๆค่ะ เขาไม่กินดิบนะคะ เขากินสุกค่ะ แล้วก็เอามาบุบๆให้แตก เพราะถ้าเผื่อเราไม่บุบ สารอาหารและไขมันดีในนั้นก็จะไม่ออกมาค่ะ นะคะ อันนี้คือวิธีกิน เราจะเอาไปโรยในไอศครีม หรือเครื่องดื่มต่างๆก็ได้ค่ะ หรือบางคนนี่เขาก็เอาเอาไปใส่โรยในพวกยำพวกอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะคะ แต่วันนี้ป้าน้องจะมาทำขนมค่ะ ขนม เออเราจะกินได้มากหน่อย แต่เขามีข้อแม้ว่าเม็ดเจียกับแฟกเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยไม่ควรเกินห้าช้อนโต๊ะนะคะ นานๆเราก็กินทีหนึ่ง ใช้แป้งมันนะคะ แป้งมันช้อนโต๊ะครึ่งหรือสองช้อนก็ได้ เอาน้ำใส่ค่ะ น้ำใส่แล้วก็คนๆอีก คนให้ละลายค่ะ นะคนให้ละลาย แล้วไปเอา เอางาดำมาใส่นี่ งาขาว เราทำงาขาวก่อนนะคะ แล้วก็เอาน้ำละลายไปประมาณสักสองถ้วยค่ะ นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ นะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็เอาแป้งใส่ประมาณสักหนึ่งช้อนก่อนนะคะ ช้อนครึ่งก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเอาไปตั้งไฟค่ะ สักพักหนึ่งแล้วใส่น้ำตาลไป เอาหวานนิดๆนะคะ เปียกไปสองช้อนนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวไปช้อนหนึ่งค่ะ แล้วลองชิมก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เอาข้นหนืดๆแบบที่เขาทำเต้าส่วน เนี่ยนะคะ เราชิมดูหวานปะแล่มปะแล่ม ชิมสิระวังร้อน ที่ใส่น้ำไป สามถ้วยนะคะมันมากกว่า เมื่อกี้ค่ะแล้วก็ใส่อันนี้ใส่เม็ดเจียตำ แล้วก็ใส่งาดำลงไปค่ะ งาดำไป สองช้อน แล้วก็ใส่เม็ดเจียตำ เม็ดเจียตำใช่ไหมเออแล้วงาดำ
เม็ดเจียกับงาดำ แม่เป็นคนตำเอง
งง นี่เอาไปสามเม็ดเจียกับงาดำรวมกันนะคะเอาไปสามช้อน คนค่ะ น้ำจะน้อยไหม ต้องเติมน้ำอีกเนาะ ตกลงเราก็ใส่ งาดำ เม็ดเจียตำ แล้วก็ เม็ดแฟก อย่างละสองช้อนโต๊ะค่ะป้าน้อง ใส่น้ำไปสี่ สี่ถ้วยนะคะ พรุ่งนี้จะ ให้ลูกกับหลานกินด้วยค่ะ เอาแป้งใส่ แป้งละลายน้ำใส่ ใส่ไปเราก็ดูนะคะว่าความเข้มข้นเขามากน้อย เอออย่าไปใส่ให้มันข้นมากเอาข้นนิดๆนะคะแบบเขาทำเต้าส่วนนะคะ ไม่พอเดี๋ยวเราเติมใหม่นะคะข้นมากก็ไม่อร่อยเราจะพยายามไม่ใช้แป้งเยอะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลสัก อันนี้ใส่น้ำตาลนี่ได้เลยใส่น้ำตาลอ้อยเลยค่ะ ใส่น้ำตาลอ้อยสามช้อนลองลองดูก่อน แล้วก็ชิม ทำเห็นไหมคะทำไม่ยากเลยค่ะ แต่คุณค่ามหาศาลนะคะให้ไขมันดีเยอะแยะเลยแล้วคน <coughs> คนส่วนมากก็ไม่รู้อะค่ะเอาไปโรยใน ไอศครีมแล้วก็โรยในเครื่องดื่มค่ะ แล้วก็โรยพวกยำอะไรเงี้ยอันนี้มาทำขนมเราจะกินได้มากกว่านะคะ แต่ก็ไม่ควรมากเกินไป วันหนึ่งไม่ควรเกิน เอ่อ เม็ดแฟกอะไรเงี้ยกับเม็ดเจียไม่ควรเกินห้าช้อนโต๊ะนะคะอันนี้ก็แค่ แค่สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ที่เอ่อดูสิดูความหนืดของเขา ใส่แป้งได้อีกนิดหนึ่ง จะชิมนะคะ เนี่ยค่ะเขาจะหนืด ค่ะก่อนจะใช้เนี่ย เขย่าเขย่าหน่อยหัวหัวหางก็จะได้ปนกันนะคะแต่จะให้ดีเลี่ยงกะทิใช้นมถั่วเหลืองแทนก็ได้นะคะ แล้วก็ผสมน้ำไปหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่แป้ง มันละลายน้ำ ใช้กะทินะคะใส่เกลือไปเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชาก็ชิมเอานะคะเอาเค็มนิดๆค่ะ แล้วเราก็ใส่แป้งมันละลายน้ำเนี่ย ไปช้อนหรือช้อนครึ่งเดี๋ยวดูฟันหนืดของเขานะคะ ให้เขาหนืดหนืดเหมือนน้ำกะทิที่ราดหน้าข้าวเหนียวมูนนะคะ หน้านะคะ หน้าที่เราจะไปกินกับงาดำค่ะ ที่กินกับงาดำแฝกและเม็ดเจียค่ะถ้าเผื่อ ทำ งาดำอย่างเดียวเขาเรียกงาดำยาคูวันนี้ป้าน้องตั้งชื่อสามสหายยาคู ยาคูนะคะ เพิ่มไขมันดีค่ะไขมันปกติผู้หญิงไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่าห้าสิบมิลลิกรัมเดซิลิตรนะคะผู้ชายไม่ ไม่น้อยกว่าสี่สิบ มิลลิกรัมเดซิลิตรนะคะแต่ป้าน้องแค่ยี่สิบห้าค่ะฉะนั้นไตรกลีเซอไรด์กับคอเลสเตอรอลก็จะสูงแล้วก็จะมีน้ำตาลจากปกติเนี่ยป้าน้อง เอ่อจะจะร้อยเศษเศษ มันเพิ่มมาเป็นร้อยเก้าค่ะ ไตรกลีเซอไรด์ห้าร้อยกว่า <laughs> แล้วก็คอเลสเตอรอลฉะนั้นก็ต้องกินไขมันดีค่ะก็จะเร่งนะคะก็มีอะโวคาโด ปลาปลาทะเลนะคะ บางคนเขาบอกว่าซดน้ำมันมะพร้าวเลยป้าน้องไม่เอาอะค่ะป้าน้องจะต้องได้จากอาหารต่างๆค่ะ เราก็หาว่าไขมันดีมันมาจากไหน ได้ข้อมูลมาว่ามันก็มาจากอะโวคาโดเนื้อปลา เอ่อเนื้อปลาที่มีมันเช่น ปลาแซลมอนปลาทะเลน้ำลึกปลาทูปลา ปลาดุก ปลาเทโพอะไรพวกนี้ค่ะที่มันมีไขมันเนี่ย นะคะแล้วก็มีมากในเม็ดเจียแต่ต้องทำให้แตกนะคะแล้วก็มีในไข่ไก่ แล้วน้ำมันมะกอก ถั่วแล้วก็ซีดค่ะ กินไขมันดีเนี่ยลดคอเลสเตอรอล เสริมความแข็งแรงของหัวใจนะคะ หรือไม่ก็ดื่มไวน์แดงแต่อย่าให้เยอะเกินไปนะคะ หกออนนะคะ แค่ถ้วยเล็กๆก็พอค่ะ ห้ามเครียด เม็ดจัวเม็ดเจียช่วยลดการจับตัวของของเกล็ดเลือดทำให้เลือดไม่ข้น ช่วยลดการเกิดลิ่มเลือด เอ้ย ลิ่มเลือดทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีขึ้น นะคะ นี่วิธีเพิ่มไขมันดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สนใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าน้องนะคะ ขอได้รับความขอบคุณค่ะ